จังหวัดหนองบัวลำภูได้มอบหมายให้ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดหนองบัวลำภูร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นหน่วยงาน เชิดชูเกียรตินักกีฬาผู้สอน ที่สร้างผลงานและทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดหนองบัวลำภูในรอบปีที่ผ่านมาหนองบัวลำภูขับครั้งที่หนึ่ง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นผู้รับผิดชอบแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ตามมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นวันกีฬาแห่งชาติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึก ถึงพระปรีชาสามารถ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงเป็นนักกีฬาเรือใบตัวแทนศูนย์ฮีโน่อุดรชอทวีสาขาหนองบัวลำภูนะครับ สอน หน่วยงานที่การสถาบันการเงินชุมชนหาดสวรรค์
ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองบัวลำภู นายกสมาคมกีฬา แห่งจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรตินักกีฬาผู้ฝึกสอนสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานพิธีเปิดการจัดงานวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าวันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปี ถือว่าเป็นเดือนสำคัญ และวันสำคัญทางประวัติศาสตร์การกีฬา คือเป็นวันกีฬาแห่งชาติตามมติคณะรัฐมนตรี โดยทุกจังหวัด จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นตามความพร้อมของแต่ละจังหวัด เพื่อ น้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ ณ กรุงเทพมหานคร และทรงชนะเลิศ ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเรือใบ ประเภทโอเค และขอชื่นชม ให้กำลังใจในการทำงานของฝ่ายจัดงาน ส่วนราชการ สถานศึกษา ภาคเอกชน นักกีฬา ผู้ฝึกสอนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ การจัดงานต่างๆก็จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ มีการจับจ่ายใช้สอย มีเงินหมุนเวียน รวมทั้งมีสุขภาพพลานามัย แข็งแรงสมบูรณ์ ด้วยการเล่นกีฬาและออกกำลังกายตามที่ตนชื่นชอบ ขอให้ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาได้แข่งขันกันอย่างสนุกสนาน มีสปิริต มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ซึ่งกันและกัน และที่สำคัญ ขอความร่วมมือคนช่วยกันอย่าประมาทการอย่าตก ต้องปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดหนองบัวลำภูในการป้องกันการแพร่ระบาด ของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเคร่งครัด นี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการจัดกิจกรรมวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบ
ครับผมนายสุวิทย์จันทวรรองผู้ว่าราชการจังหวัด ลำพูครับ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ประธานเปิดการแข่งขันกีฬานะครับของจังหวัดหนองบัวลำภูซึ่งเป็นวันกีฬาแห่งชาตินะครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งซึ่งถ้าย้อนกลับไปในอดีตก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า เมื่อครั้ง มีการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติคือกีฬาแหลมทองนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะฮะบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้า ของเรานี่นะครับท่านพระองค์ท่านได้ทรงเป็นนักกีฬาแข่งขันเรือใบนะครับแล้วก็ได้ เหรียญทองนะฮะซึ่ง การที่พระองค์ท่านเนี่ยทรง สร้างเรือใบเองนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมนะฮะตามตารางกีฬา การฝึกซ้อมแล้วก็ลงแข่งขันจนได้รับ รางวัลเหรียญทองได้นี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าพระองค์ท่านนั้นมีความวิริยะอุตสาหะมีความอดทนแล้วก็ การแข่งขันกีฬาเรือใบนั้นก็พระองค์ท่านก็ได้สอนให้รู้ว่า คนเหล่านั้นเนี่ยจะต้อง อดทนแล้วก็รู้จักพึ่งพาตนเองนะครับเพราะว่าเวลาลงแข่งขันเรือใบแล้วเนี่ยหากลมไม่มีนั้นจะต้องทำอย่างไรลมเบาทำไงถ้าลมแรงแล้วจะบังคับทิศทางลมอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่พระองค์ท่านได้ สอนให้คนไทยได้ รับทราบแล้วก็เรียนรู้นะครับว่าในชีวิตจริงนั้นก็เช่นกันนะครับเราจำเป็นต้องมีวินัยมีความอดทนนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีเองก็เห็นความสำคัญ ในการที่พระองค์ท่านได้ทรงทำเป็นแบบอย่างนะฮะก็ได้กำหนดให้เป็นวันกีฬาแห่งชาติเกิดขึ้นนะครับซึ่ง จังหวัดหนองบัวลำภูเองก็ได้จัดกิจกรรมสำคัญทุกปีนะฮะสำหรับวันกีฬาแห่งชาติก็ใคร่ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับได้มาร่วมกันออกกำลังกายนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยนะครับซึ่ง มีสถานการณ์ของโควิดด้วยนะครับ การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเนี่ยนอกเหนือจากการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะ ในแต่ละช่วงวัยกับตัวเองเนี่ยนะครับรู้เองนะว่าเราจะออกกำลังกายแบบไหนที่เป็นผลดีต่อร่างกายไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปครับแต่ว่าก็ควรจะมีการออกกำลังกาย บ่อยๆนะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ทำให้ท่านมีความสุขนะฮะในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับอันนี้ ก็ใครขอเชิญชวนครับแล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะครับ ท่านที่ มัวแต่นอนอยู่นะฮะไม่ <laughs> ไม่อยากจะลุกเนี่ยอันนี้ ลุกครับเช้าเช้าออกมาออกกำลังกายครับป้องกันหวัดด้วยนะฮะช่วงนี้เป็นไข้หวัดกันง่ายนะฮะแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ เริ่มที่จะฉีดวัคซีนอีกตัวหนึ่งให้นะฮะคือป้องกันไข้หวัดใหญ่ครับก็ไหนๆแล้วก็ฉีดป้องกันโควิดด้วยนะครับฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยแล้วก็ออกกำลังกายครับภูมิต้านทานจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ชาวหนองบัวลำภูจะแข็งแรงครับขอบคุณครับ